ผมขอโทษครับ ผมขอโทษคุณแล้วไงครับ
ช่วยอะไรผมหน่อยสิ ช่วยแกล้งเป็นแฟนผมหน่อย
ฮะ คุณจะให้ผมแกล้งเป็นแฟนคุณอะนะ ผมเป็นผู้ชายนะคุณ
ใช่ ผมต้องการให้คุณแกล้งเป็นแฟนผม และผมไม่ได้ล้อเล่นด้วย ผมมีค่าจ้างให้คุณ100,000 บาท ทุกครั้งที่ผมต้องการให้คุณช่วย
100,000มีที่ไหนวะคุณ
นี่คือนามบัตรคุณไอซ์ครับคุณผู้ชาย
เฮ้ย อีตานี่เป็นคู่หมั้นเราเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอะฉันปลอมตัวเป็นผู้ชาย เพื่อจะแอบไปดูคู่หมั้นตัวเอง แต่ดันมาเจอคู่หมั้นจ้างให้เป็นแฟน หรือว่าหมอนี่จะเป็นเกย์
ไหนคุณบอกเหตุผลมาหน่อยครับ ว่าทำไมคุณอยากจ้างผมไปเป็นแฟนคุณ
เหตุผลก็คือ ผมต้องการใช้คุณมาบังหน้า เพื่อปฏิเสธงานมั่นที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
แบบนี้นี่เอง ที่แท้ก็ไม่อยากมั่นกับเรา ทำอย่างกับฉันอยากมั่นด้วยตายแหละ
แล้วทำไม คุณถึงไม่จ้างผู้หญิงมาเป็นแฟนคุณล่ะ ทำไมต้องเป็นผมด้วย อีกอย่างเนี่ย ผมเป็นผู้ชาย แล้วเราก็ไม่ได้รู้จักกันด้วยนะ
ขอโทษนะครับ ให้ผมพูดตรงๆไหมครับ คุณดู อ่อนแอนกว่าผู้ชายทั่วไปอะครับ
แง่สิ ก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่อีตาบื้อ
ตกลง คุณรับข้อเสนอนี้ไหมครับ
อันที่จริงก็ดีนะ จะได้รู้ว่าหมอนี่เป็นคนยังไง
ตกลงครับ ผมรับงานนี้ แล้วผมต้องทำไงบ้างครับ
คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ คุณแค่หลอกผู้หญิงคนนั้นให้เชื่อว่าผมเป็นเกย์ก็พอครับ อ๋อ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนนั้นสิครับ ทุกคนในบริษัทเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ ผม ไอซ์นะครับ
ผมนาธานครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันครับ
คุณไอครับ นั่นมันคุณฝันผู้จัดการฝ่ายบัญชีของบริษัทเราเนี่ยครับ สายนั้นน่ะขาเมาส์สุดๆเลยครับ
นี่คุณ นั่นคุณฝัน คนในบริษัทผม คุณทำยังไงก็ได้ ให้วันนี้ผมมีข่าวลือว่ากำลังคบกับผู้ชาย
โอเคครับ
นั่นมันคุณไอซ์ประธานบริษัทเรานี่ มากับใครอะ อ้าวคุณไอซ์มาทานกาแฟเหรอคะ ขวัญขอนั่งด้วยคนนะคะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เออ ว่าแต่ผู้ชายคนนี้ใครเหรอคะ หน้าตาหล่อเหลายังกับพระเอกหนังสั้นกล่องหนังเลยอะค่ะ
คนสนิทผมเองนะครับ
อุ๊ย โทรศัพท์ค่ะ ข่าวลือที่ว่าคุณไอซ์เป็นเกย์ก็เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย แบบนี้ฉันต้องรีบกลับไปออฟฟิศ ไปเม้าท์มอยซะแล้ว
อ๋อ กินกาแฟเลอะเป็นเด็กเลยเนี่ยมาเดี๋ยวผมเช็ดให้ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ คุณฝันสั่งอะไรหรือยังครับ
เออ คุณไอซ์คะพอดีฝันเพิ่งนึกได้อะค่ะว่าฝันมีงานค้างอยู่ งั้นเชิญคุณไอซ์ตามสบายเลยนะคะฝันขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
งานแรกถือว่าใช้ได้เลยนี่ งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่บริษัทนะ
ตามนั้นครับ
อ้าว คุณไอซ์สวัสดีครับ
อ้าวคุณบาสมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ใช่ครับพอดีเลขาผมแจ้งว่าวันนี้มีประชุมกับผู้ถือหุ้นนะครับผมเลยมาเตรียมตัวก่อนแต่เช้า ว่าแต่คุณไอซ์ไปเจอคู่หมั้นมาหรือยังครับ
ยังเลยครับ
อ้าว ทำไมอะครับ
คือจริงๆแล้วผมมีแฟนแล้วนะครับ
ฮะ คุณไอซ์มีแฟนแล้ว ทำไมผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะครับ เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณบาสรู้จักแฟนผมมาก่อนหรือเปล่าครับ
แฟน อ๋อเปล่าเปล่าครับเปล่าครับพอดีผมนึกว่าคนรู้จักคิดว่าเป็นเพื่อนสมัยประถมอะครับ
คุณบาสครับ นี่นาธานแฟนของผมเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณบาสดูตกใจมากนะครับ ผมทราบดีนะครับว่าคุณบาสเป็นเพื่อนกับคู่หมั้นของผม จะดูตกใจก็คงไม่แปลกหรอกครับ แต่ว่า เรื่องรสนิยมมันคงห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมครับ หวังว่าคุณบาสจะเข้าใจนะครับ
อ่า ครับ
ที่รักครับ เดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปประชุมแป๊บนึง
ครับ
ไปกันครับคุณบาส
อ๋อเดี๋ยวคุณไอซ์ไปก่อนเลยครับพอดีเดี๋ยวผมจะเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
ช็อกจนฉี่จะแตกเลยสิท่า รีบเอาข่าวไปบอกเพื่อนคุณเลยนะ คุณบาส งานหมั้นจะได้สิ้นสุดสักที <laughs>
ไอ้นุช นี่มันเรื่องอะไรกันเล่ามาให้หมดเลยนะ
ก็ฉันเนี่ยปลอมตัวเพื่อจะมาดูคู่หมั้นของ
โอ้ย นี่แสดงว่า คุณไอซ์เขาไม่รู้ว่าแกปลอมตัวมาเพื่อดูเขา แต่แกดันกลับตกกระไดพลอยโจรโดนคุณไอซ์จ้างเป็นแฟนเพื่อที่จะหลอกคู่หมั้นของแกว่าคุณไอซ์เขาเป็นเกย์แล้วก็ถอนหมั้น ว่างั้น
ก็เออดิ
โอ้โห นี่มันพล็อตละครน้ำเน่าชัดๆเลย แล้วแกปลอมตัวแบบเนี้ยแล้วถ้าเขาพาแกไปเจอตัวแกที่เป็นผู้หญิงแกจะทำไงวะ โอ้โห คิดเองฉันงงเองเลยเนี่ย
เออนะเดี๋ยวฉันหาวิธีเอาตัวรอดเอง ตอนเนี้ยคู่หมั่นฉันน่ะคงคิดว่าแกจะคาบข่าวไปบอกฉัน ว่านางคบกับผู้ชายเพราะว่าในนั่นน่ะเพิ่งส่งข้อความมานัดฉันไปกินข้าวพรุ่งนี้ นายก็ไปด้วยแหละแผนมันจะได้ลงล็อก
เออ แกจะทำอะไรเนี่ยก็คิดถึงหน้าพ่อแม่ไว้บ้างนะเว้ย
เออนะรู้แล้วไปประชุมได้แล้วรีบไม่ใช่หรอ มองอะไรครับ ไม่เคยเห็นคนหรอ
เออ คนหล่อ
อุ้ย ไม่ได้
คือพรุ่งนี้ ผมต้องรบกวนให้คุณนาธานไปทานข้าวผมก่อนนะครับ พอดีผมนัดคู่หมั้นของผมไว้ จะได้เปิดตัวคุณนาธานกับคู่หมั้นผมเลย
ก็ฉันนี่แหละ เป็นคู่หมั้นนาย รับปากไปก่อนแล้วค่อยหาทางปฏิเสธแล้วกัน
ได้ครับ
คุณนาธานช่วยอยู่นิ่งๆสักแป๊บนะครับ คุณบาสมา เขาจะได้เห็นว่าเรากำลังจูจีกัน
โห เล่นเสนียนเลยนะคุณไอซ์ ไม่รู้ซะแล้วว่านั่นนะคู่หมั้นตัวเอง แบบนี้นะครับ ตกหลุมรักกันเข้าให้สักวัน คอยดู
คุณคงไม่เข้าใจใช่ไหม เมื่อกี้ที่ผมแกล้งทำไปอ่ะ ผมจะให้คุณบาสคาบข่าวไปบอกคู่หมั้นของผม
ครับ งั้นผมขอกลับก่อนนะครับ
นี่คุณไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ชาวี ฉันสงสัยว่ะ ว่าฉันจะเป็นเกย์หรือเปล่าวะ
อย่างคุณไอซ์เนี่ยนะครับเป็นเกย์
เออชาวี ฉันขอพิสูจน์อะไรหน่อยดิ เข้ามาใกล้ดิ เอ้ย ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย
ผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่าทำไมคุณไอซ์ถึงคิดแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไอซ์ชอบผู้ชายมันก็ไม่แปลกนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายน่ารักเยอะจะตาย
งั้นเหรอวะ
สวัสดีค่ะคุณไอซ์ได้เจอกันสักทีนะคะ
ครับ
บาสเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณมีแฟนแล้ว แล้วแฟนคุณก็เป็นผู้ชายด้วย
ใช่ครับ อีกสักพักเขาก็มาแล้วครับ เขามาไม่ได้แล้วครับ เขาบอกว่าไม่สบายกระทันหันครับ
โอเคค่ะ งั้นเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ ที่ฉันมาวันนี้ ฉันไม่ได้จะมาทานข้าวกับคุณ ฉันแค่จะมาบอกว่าถึงแม้คุณจะมีแฟน หรือคุณจะรสนิยมทางเพศแบบไหนเนี่ย ฉันก็ไม่สนค่ะ ฉันสนแค่ว่า เราจะมั่นกันเพื่อธุรกิจค่ะ
ไม่ครับ ผมจะไม่มั่นกับคุณครับ ผมรักแฟนคนนี้ของผมมาก และเราก็จะแต่งงานกันด้วยครับ เพราะการสมรสเพศเดียวกันได้เกิดขึ้นแล้ว หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับ
ไอ้นุชแกเป็นไรวะ แกชอบคุณไอซ์เหรอ ที่เมื่อวานคุณไอซ์เขาแกล้งจูบแกเพื่อให้ฉันเห็นเนี่ย แกหวั่นไหวใช่ปะ
เออ แต่เมื่อกี้ที่เขาพูดว่าเขารักแฟนเขามาก ฉันรู้นะว่าเขาเล่นละคร แต่ทำไมใจฉันมันสั่นแบบนี้วะไอ้บาส
โอ้โห แล้วแกก็นำไปโกหกคุณไอซ์เขาอีก ถ้าคุณไอซ์เขารู้ความจริงขึ้นมานะ รับรองเลย เขาเกลียดแกแน่
อย่าพูดแบบนี้ดิ ก็กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะทำไงดี
โอ้ยเรียนผูกก็เรียนแก้เองแล้วกันละเพื่อน ไปแล้ว
คุณไอซ์โทรตามผมมีอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นเพราะว่าเรื่องเมื่อวานที่ผมไปกินข้าวด้วยไม่ได้ คือผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมท้องเสียจริง
ไม่ใช่หรอกครับ คือเรื่องเมื่อวานเนี่ยผมบอกคู่หมั้นผมไปแล้วครับว่าผมคบกับผู้ชาย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมถอนหมั้นนะครับ
ๆทำไมล่ะครับทำไมคุณไอซ์ถึงไม่ลองเปิดใจให้เขาดู อาจจะเข้ากับเขาก็ได้นะครับ
ไม่ครับ เพราะว่าผมมีคนที่ชอบอยู่แล้วครับ
คุณไอซ์จะทำอะไรครับ
คุณนาธานไม่อยากรู้เหรอครับ ว่าผมชอบใคร
แล้ว คุณไอซ์ชอบใครเหรอครับ
ผมชอบคุณนาธานไงครับ
จะบ้าเหรอครับคุณ ผมเป็นผู้ชายนะครับ
จะว่าบ้าก็ได้นะครับ แต่ผมอะ ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนในชีวิตเลยนะครับ ที่แรก ผมคงคิดว่าผมตกใจที่บังเอิญจูบกับผู้ชาย แต่พอผมได้จูบกับคุณอีกครั้งที่ลานจอดรถเนี่ย ทุกอย่างมันก็ชัดเจน ว่าผมอะ ชอบคุณนะครับคุณนาธาน
คุณไอครับ คุณไอตั้งสตินะครับ คุณไอไม่ได้ชอบผู้ชายครับ
จะไม่ชอบได้ไงล่ะครับ ก็คนที่ผมชอบก็คือคุณ และคุณก็เป็นผู้ชายนี่ครับ คุณนาธานครับ กว่าผมจะรู้ใจตัวเองได้เนี่ย ผมนอนแทบไม่หลับเลยนะครับ และวันนี้เนี่ย ผมก็พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมอะไรครับ
ผมพร้อมที่จะบอกทุกคนแล้วครับ ว่าผมเป็นเกย์ครับ และผม ก็ชอบคุณนาธานจริงๆนะครับ ไปครับ
คุณไอครับ จะพาผมไปไหนครับ
ผมให้ชาวีเตรียมการไว้ด้านล่างไปหมดแล้วนะครับ
เตรียมการอะไรครับคุณไอซ์
เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละครับ ดาริง
ดาริง นี่มันอะไรกันครับคุณไอซ์ทำไมพนักงานทุกคนถึงยืนต้อนรับเราแบบนั้นครับ
เดี๋ยวคุณนาธานก็รู้ครับ ทุกคนฟังทางนี้ครับ นี่คุณนาธาน คนรักของผมเองครับ
จริงปะเนี่ย จะบ้าเหรอคุณไอซ์นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ คุณเสียหายนะ คุณประกาศแบบนั้นได้ยังไง
ผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมจริงจังครับ ทุกคนครับ ผมชอบผู้ชายครับ ผมเพิ่งค้นพบตัวตนของตัวเองครับ แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมยังเป็นไอคนเดิม ที่ทำงานเพื่อบริษัทของเราเหมือนเดิมครับ ขอให้ทุกคนเปิดใจหน่อยนะครับ
พอได้แล้ว ฉันไม่ใช่ผู้ชาย ฉันเป็นคู่หมั้นของคุณค่ะ คุณไอซ์ ฉันขอโทษนะคะ ที่เล่นแบบนี้ตั้งแต่แรก ฉันแค่อยากจะมาดูคู่หมั้นของฉัน ว่าเขาเป็นคนยังไง ฉันก็เลยปลอมตัวมา กะจะแอบดูคุณ จนฉันกับคุณ ได้บังเอิญมาเล่นละครบ้าๆร่วมกันน่ะ
นี่คุณเห็นผมเป็นตัวตลกเหรอ คุณรู้ไหม ผมชอบคุณจนคิดมากเลยนะ กว่าผมเนี่ย จะยอมรับตัวเอง ว่าผมอาจจะเป็นเกย์เนี่ย รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนอะ
ฉันขอโทษ อันที่จริงอ่ะ ฉันก็ชอบคุณเหมือนกัน
คุณไม่ต้องมาโกหกผม ผมจะไม่เชื่อคุณอีกต่อไปแล้ว
เดี๋ยว คุณอย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันขอโทษ
ใครบอกว่าผมโกรธคุณล่ะ ผมรู้ความจริงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ฮะ
โอ้ แสดงว่าคุณนาธานนี่ก็คือคุณนุชคู่หมั้นของคุณไอซ์นะครับ แล้วแบบเนี้ยคุณไอซ์จะเอาไงต่อ
เฮ้ย คุณไอซ์ยังอยู่ตรงนี้เหรอครับเนี่ย
ครับ แล้วผมก็ได้ยินทุกอย่างแล้วด้วย
คุณไอซ์ครับ คุณไอซ์อย่าโกรธนุชเขาเลยนะครับ นุชเขารู้สึกผิดแล้ว แล้วอีกอย่างเขาก็ชอบคุณไอซ์ไปแล้วด้วยครับ
ผมก็ชอบเขาเหมือนกันนะครับ จนเผลอคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเกย์มาทั้งวันเลยครับ
งั้นก็ดีเลยเดี๋ยวครับใจตรงกันเลย
แต่ว่าคู่หมั่นผมเนี่ย ก็เล่นผมแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมต้องเอาคืนซะหน่อยแล้วล่ะ
ไอ้บาส ไอ้เพื่อนเลวแกทรยศฉันเหรอวะ
แหม นี่ก็เพื่อนนั่นก็หุ้นส่วนฉันเลือกไม่ถูกอ่ะ
คุณอย่าไปโทษคุณบาสเขาเลย คุณเองนะที่เล่นผมก่อนน่ะ
แต่นี่แกกล้ามากนะ จูบกับผู้ชายกลางออฟฟิศเนี่ย สมแล้วที่เป็นเพื่อนฉันว่ะ
ก็ฉันกลัวว่าเขาจะไม่เชื่อ ว่าฉันชอบเขาจริงๆ คราวเนี้ย เชื่อหรือยังคะ คุณคู่มั่น
ถ้าผมบอกว่าไม่เชื่อเนี่ย คุณจะจูบผมอีกครั้งปะ
โหลนี่บีบี้พูดสายครับเฮ้ยชาวีพูดครับ เออครับครับเดี๋ยวรีบไปอย่างนี้ครับผม
อะไรครับเนี่ยเฮ้ย อ๋อสงสัยจะติด ไม่ต้องมายิ้มเลยแก